สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูปู้เช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการผันอักษรสูงกลางต่ำที่เป็นคำเป็นและก็คำตายนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจดูนะคะ เดี๋ยวพอคุณครูถามว่าอันไหนเป็นคำเป็นอันไหนเป็นคำตาย นักเรียนต้องตอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องตั้งใจดูคลิปนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำเป็นและคำตายกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับการผันคำกันบ้างนะครับ แต่เอ๊ะแล้วคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องอะไรกับการผันคำหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ตามดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการผันคำพี่อยากให้น้องๆรู้จักกับอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์กันก่อนนะครับ ซึ่งอักษรสามหมู่หรือไตรยางศ์นั้น เราสามารถแบ่งได้เป็นอักษรกลาง อักษรสูงและอักษรต่ำครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอักษรกลางกันก่อนนะครับ อักษรกลางนั้นมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด 9 ตัว คือกอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ต่อมาคืออักษรสูง พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัว คือขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ และสุดท้ายคืออักษรต่ำ พื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีพยัญชนะทั้งหมด 24 ตัว คือคอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา และหอนกฮูกครับ ซึ่งอักษรต่ำนั้นเราสามารถแบ่งได้อีกคือ อักษรต่ำคู่และอักษรต่ำเดี่ยวครับ อักษรต่ำคู่นั้นเป็นอักษรที่มีเสียงคู่ หรือมีเสียงที่ใกล้เคียงกับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด 14 ตัว คือ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง สอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา หอนกฮูก เรามาดูตารางเปรียบเทียบเสียงของอักษรต่ำคู่ที่มีเสียงใกล้เคียงกับอักษรสูงพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งพยัญชนะของอักษรต่ำคือ คอควาย คอคน คอระฆัง จะคู่กับขอไข่ ขอขวด ซึ่งเป็นพยัญชนะของอักษรสูง ต่อมาคือ ชอช้าง ชอเชอ จะคู่กับชอชิง สอโซ่ จะคู่กับสอสลา สอเสือ สอฤษี ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง คู่กับ ถอฐาน ถอถุง พอพาน พอสำเภา จะคู่กับผอพึ่ง ส่วนฟอฟัน จะคู่กับฝอฝา และสุดท้ายหอนกฮูกของอักษรต่ำจะคู่กับหอหีบของอักษรสูงครับ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยวนั้นเป็นอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีพยัญชนะทั้งหมด 10 ตัว คือ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬาครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆรู้ไหมครับว่าการผันคำคืออะไร เรามาดูตัวอย่างคำตอบพร้อมกันนะครับ การผันคำก็คือการออกเสียงพยางค์ที่ใช้พยัญชนะตัวเดียวกัน แต่เสียงวรรณยุกต์จะเปลี่ยนไปครับ เรามาทำความรู้จักกับการผันอักษรกลางที่เป็นคำเป็นและคำตายกันก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถผันได้ดังนี้ เริ่มจากคำเป็นคือคำว่า กา สามารถผันเสียงได้เป็น กา กา ก้า กา กา คำว่า กัง สามารถผันเสียงได้เป็น กัง กัง กั้ง กัง กัง คำว่า กำ สามารถผันเสียงได้เป็น กำ กำ กั้ม กัม กำ ส่วนคำตายคือคำว่า จะ สามารถผันเสียงได้เป็น จะ จ้า จ๊ะ คำว่า จัด สามารถผันเสียงได้เป็น จัด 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 คำว่า จาด สามารถผันเสียงได้เป็น จาด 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 ครับ ต่อมาคือการผันอักษรสูงที่เป็นคำเป็นและคำตายครับ คำเป็นคือคำว่า ขา สามารถผันเสียงได้เป็น ขา ข้า ขา คำว่า ขัง สามารถผันเสียงได้เป็น ขัง ข้าง ขัง คำว่า ไข สามารถผันเสียงได้เป็น ไข่ ไข่ ไข ส่วนคำตายคือคำว่า ขะ สามารถผันเสียงได้เป็น ขะ ข้า คำว่า ขัด สามารถผันเสียงได้เป็น ขัด คาด คำว่า ขาด สามารถผันเสียงได้เป็น ขาด คาด และสุดท้ายคือการผันอักษรต่ำที่เป็นคำเป็นและคำตายครับคำเป็นคือคำว่าคาสามารถผันเสียงได้เป็นคา ค่า ค้า คำว่าคันสามารถผันเสียงได้เป็นคัน ขั้น คัน คำว่าเขาสามารถผันเสียงได้เป็นเขา เข้า เขา ส่วนคำตายแบ่งเป็นเสียงสั้นและเสียงยาวคำตายเสียงสั้นคือคำว่า คะ สามารถผันเสียงได้เป็นค่ะ คะ คำว่าคึกสามารถผันเสียงได้เป็น คึก คึก คำตายเสียงยาวคือคำว่า คาก สามารถผันเสียงได้เป็น คาก คาก คำว่าแคบสามารถผันเสียงได้เป็น แคบ แคบ ครับ เราลองมาทำกิจกรรมเพื่อเป็นการทบทวนกันก่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรกับการผันวรรณยุกต์ แล้วน้องๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับส่วนในครั้งหน้านั้นเราจะมาทำความรู้จักในเรื่องการแสดงความคิดเห็นครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นยังไงคะ มาถึงตรงนี้คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะเข้าใจแล้วว่าการผันอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำ คำเป็นคำตายเป็นอย่างไรนะคะ คราวนี้มาเจอคำถามนะคะ คุณครูจะถามว่าคำเป็นและคำตายเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับการผันวรรณยุกต์นะคะ นี่คือคำถามที่นักเรียนต้องตอบคุณครูนะ ย้ำนะคะว่าคำเป็นและคำตายมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับการผันวรรณยุกต์นะคะตอบมาแค่ข้อเดียวนะคะ ตอบมาให้คุณครูเข้าใจนะคะ คิดว่านักเรียนสามารถตอบได้นะคะ เพราะในคลิปอธิบายไว้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ